ครับคุณนพ ได้เลยครับโปรเจกต์ที่เราคุยตกลงกันเมื่อวานก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคเลยครับ
ที่รักคะ เย็นนี้คุณจะกินอะไรดีคะ ฉันจะได้ทำให้คุณกิน
อะไรก็ได้ครับ ขอแค่เป็นฝีมือของคุณผมก็ชอบกินทั้งนั้นแหละ
ฟีฟ่าคะ ฉันรู้สึกหิวน้ำมากเลย งั้นคุณกลับไปรอที่รถก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อน้ำก่อน
ได้ครับ
น้ำใสลูก
แม่คะ
หนูคิดถึงแม่ไหมลูก
คิดถึงสิคะแม่
แม่ก็คิดถึงหนูเหมือนกันนะ หนูอยู่กับพ่อ พ่อเขาดีกับหนูไหม
ดีค่ะ แต่ตอนนี้ พ่อกับน้ามีน้องอีกคนพ่อก็เลยไม่ค่อยสนใจหนู น้าก็ชอบด่าหนู หนูขอไปอยู่กับแม่ได้ไหมคะ
น้ำใส แม่ก็เพิ่งแต่งงานมีครอบครัวใหม่ รอให้อะไรลงตัวแล้วเดี๋ยวแม่จะคุยกับน้าเขาดูนะ น้ำใส นี่เป็นเบอร์โทรของแม่เองนะ ถ้าลูกคิดถึงแม่เมื่อไหร่ หนูก็โทรมาหาแม่ได้ตลอดเลย หนูอยู่กับพ่อของหนู หนูก็ต้องเชื่อฟังพ่อเขาด้วยนะ แต่ที่สำคัญ หนูต้องตั้งใจเรียนด้วยล่ะ
ค่ะแม่
ถ้างั้นแม่ไปก่อนนะ
ค่ะแม่ บ๊ายบายค่ะแม่
นั่น เด็กคนนี้เขาเป็นลูกของคุณเหรอ
ซีฟ้าคือ ใช่ค่ะ
นั่น คุณจะหลอกผมไปถึงเมื่อไหร่ แล้วเรื่องนี้คุณจะปิดบังผมไปอีกนานแค่ไหน
ฟีฟ่า ฉันก็แค่กลัว กลัวว่าคุณจะรับในตัวฉันไม่ได้ และฉันก็กลัว ว่าเรื่องนี้จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราทะเลาะกัน
หนูครับ หนูชื่ออะไรครับ
หนูชื่อน้ำใสค่ะ
แล้วหนูอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
8 ขวบค่ะ
ผลการเรียนเทอมนี้เป็นไงบ้างครับ ครูใจดีไหม
ครูใจดีค่ะ เทอมที่แล้วหนูสอบได้คะแนนเต็มทุกวิชาค่ะ
เก่งจังเลยนะครับ อ่ะ หนูรับไว้นะ น้าให้ ถือว่าเป็นรางวัลของคนเก่ง ถ้าหนูอยากได้อะไรเนี่ย หนูก็ไปซื้อเอาเองนะครับ
หนูคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ พ่อหนูสอนไว้ว่าห้ามรับของจากคนอื่นค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก หนูรับไว้เถอะ แม่ของหนูให้หนูเอง
ขอบคุณค่ะคุณน้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ฟีฟ่า ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ฉันก็คิดว่า
คุณคิดว่าอะไร ลูกสาวของคุณก็เหมือนลูกสาวของผมเหมือนกัน ผมรักในตัวคุณ ผมก็ต้องยอมรับทุกอย่างในตัวคุณให้ได้ ต่อไปถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณห้ามปิดบังผมอีกนะ เราอยากให้ผลกรรมที่พ่อแม่ก่อไว้เนี่ย ลงไว้ที่ลูกเลย น้องเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรนะนั้น เขายังเป็นวัยที่ต้องการความรัก ความเอาใจใส่จากพ่อแม่ <laughs> เดี๋ยวผมจะเป็นคนเติมเต็มให้น้องเขาเอง เย็นนี้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องทำอาหารแล้วนะ เดี๋ยวเราพาลูกสาวของคุณไปกินของอร่อยๆกันดีกว่า
ค่ะ
น้ำใสครับ เดี๋ยวเราไปหาของอร่อยๆกินกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
วันนี้หนูอยากกินอะไรดีคะน้ำใส
อย่าให้อ้วนเหมือนแม่เขาล่ะ
เอ้าคุณก็